โรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ อำเภอผาขาว จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต สอง โรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด คน มีบุคลากรทั้งหมด สี่ คน รวมกับผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เข้าร่วมโครงการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมศิลปะกับการอ่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ดำเนินการต่อยอดโครงการดังกล่าวโดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพี่พาน้องอ่านหนังสือ กิจกรรมอ่านดีมีรางวัล
ท้องฟ้าสดใส เหล่าสัตว์น้อยใหญ่รักใคร่ผูกพัน นั้นแม่กระต่าย
กิจกรรมทำหนังสือเล่มเล็ก
อาศัยอยู่ในหนองน้ำ วันใดที่ฝนตก พวกลูกอึ่งอ่างก็มักจะออกมาเล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนาน ลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่งพูดกับแม่ของมันว่า แม่จ๋าแม่จ๋า พวกหนูขอออกไปว่ายน้ำ
ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรม
เล่นแถวแถวนี้ได้ ได้
นักเรียนเลือกหนังสืออ่านได้เหมาะสมกับวัย นักเรียนสามารถแต่งเรื่องสั้นได้ นักเรียนสามารถทำงานกลุ่มได้อย่างมีความสุข นักเรียนมีทักษะการวาดภาพระบายสีเพิ่มมากขึ้น นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง